สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน ลง mod ม้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงตอนใกล้ ท้ายคลิปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ มันจะเป็นยังไง เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ ดูครับ ดูมาตัวนั้นครับ เนี่ยครับ เราสามารถเอาของขึ้นหลังมาขึ้นได้นะครับ วางม้าลงไปครับ อันนี้ม้าใช้อาหารไม่ใช่อาหารยานะครับ ครับเนี้ย กดครับ มันขึ้นงี้ก็เลยไร แล้วก็เอาของขึ้นหลังมาใส่นะครับ ขอโทษนะครับเสียงเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาสอนลงกันเลย นี่ครับ ขั้นแรกนะครับ โหลดโปรแกรม อี เอส ไฟ เอ็กซ์ นี่ครับ โหลดนี้มานะครับ นี่ครับ โหลดมานะครับ นี่ครับ โปรแกรมนี้ครับ โหลดมานะครับ หาโหลดง่ายครับ จาก Play Store ครับ โหลดเสร็จแล้วก็เข้าครับ เดี๋ยวส่วนมอสมาผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ หา หา mod ที่เราโหลดมาไว้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เรากดนี่ครับ นี่ครับ มันเขียนว่าแตกไฟล์ เรากดแตกไฟล์ แล้วเราก็กดตกลงไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ครับ แล้วเราจะได้ไฟล์นี้นะครับ เนี่ยครับ เราจะได้ไฟล์นี้ครับ เราเข้าไป แล้วเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ แล้วเขาเข้าโปรแกรมเสริมครับ โปรแกรมเล่นมอดครับ ถ้าใครไม่มีโปรแกรมนี้หาโหลดได้จาก YouTube นะครับ ไม่ยากครับ ผม ไม่ได้ ผมลืมลิงก์โหลดครับ ผมเรียกมาแค่มอดนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ เนี่ยครับ กดมาตรงนี้ครับ กดนี่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะ เรากดนี่ครับ แล้วก็นี่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ไฟที่เรานี่ เราก็เข้าอันที่เราแตกไฟแล้วเรากด ให้มันขึ้นสีดำแบบนี้นะครับ ถ้าสีขาวใช้ไม่ได้นะครับ เรากดกลับครับ เรากดตรงประแจครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เรากดมา เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมครับ หาไฟที่เราโหลด หาไฟที่เราแตกไฟแล้วก็กดครับ มันก็จะขึ้นรูปหมาอย่างนี้ครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้ครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ช่วยกดไลค์ แชร์ด้วยนะครับ โปรแกรมอัดผม เอส ซี อาร์ นะครับ หาโหลด